คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค เหมือนเพชร กว่าจะมาเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าควรคู่แก่การปฏิบัติบนมงกุฎทองได้ ต้องผ่านแรงกดดันมหาศาล ผ่านกาลเวลานานนับล้านปี เมื่อชีวิตหนึ่งอุบัติขึ้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมกับความหวัง คือหวังความสุขความสำเร็จในชีวิต การดำรงชีพอยู่จึงต้องต่อสู้ ดิ้นรน ฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ หากยามใดที่ท้อแท้อย่าเพิ่งท้อถอย ขอเราจงเข้มแข็ง ลุกขึ้นสู้ขับไล่ความท้อให้ถอยออกไป และนำกำลังใจกลับคืนมาใหม่ สู้ต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและอดทน โดดดังเพชรที่ทนต่อสภาวะ ความกดดันของธรรมชาติ เราจะต้องอดทนและรักษาใจให้ผ่องใส ทำใจให้หยุดนิ่งอย่างสบายและใจเย็นๆ ประดุจดังเพชรแท้ ที่ไม่ใช่มีเพียงแต่ความงามเป็นเลิศเท่านั้น แต่ยังมีความแข็งแกร่ง ที่ยิ่งกว่าอัญมณีใดๆในโลกอีกด้วย การรักษาใจให้ผ่องใสที่ดีที่สุด คือ การทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งใจก็ยิ่งใสสว่าง เราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน อันจะทำให้เรามีกำลังใจไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า ธัมมังจเรสุจริตัง นันนังทุจริตังจเร ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรามหิจะ บุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่พึงประพฤติธรรมนั้นให้ทุจริต ผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การประพฤติธรรม คือการประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของความดีและความถูกต้อง ทั้งยังต้องปรับปรุงพฤติกรรมของตนเอง ให้สมบูรณ์ในทุกด้าน ให้เป็นคนมีความเที่ยงธรรมไม่ลำเอียง ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ตนและผู้อื่น ซึ่งการประพฤติธรรมนั้น แบ่งเป็นการประพฤติเป็นธรรม กับการประพฤติตามธรรม ประพฤติเป็นธรรมคือ มีความเที่ยงธรรม มีความยุติธรรม ซึ่งเป็นการกระทำที่ชอบด้วยเหตุผล เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนทุกแห่ง เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคน จะต้องมีให้แก่กันและกัน บ้านเมืองจึงจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข เช่นไม่ลำเอียงเพราะรัก เพราะชัง เพราะหลง หรือเพราะกลัว รักษาความถูกต้องเป็นหลัก ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ส่วนประพฤติตามธรรมนั้น ก็คือการประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ ที่พระพุทธองค์ทรงสอน เพื่อให้คุณธรรมในตัวสูงขึ้น อย่างน้อยก็ปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมบถสิบประการ ซึ่งลูกๆคงจะพอจำกันได้นะจ๊ะ ตั้งแต่เว้นจากการฆ่า การลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้ายเขา และเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เราเกิดมาพบชาตินี้นะ จะต้องหมั่นประพฤติธรรม และต้องทำให้มีในตนจนเป็นนิสัย โดยเฉพาะเราเป็นนักสร้างบารมี ผู้ที่จะบำเพ็ญประโยชน์กับสังคมส่วนรวม ยิ่งต้องประพฤติธรรมให้สมบูรณ์ จึงจะทำงานได้ผลดีและมีประสิทธิภาพ แม้ว่าเราจะเป็นคนธรรมดา แต่ก็ต้องฝึกฝนตนเองให้ยิ่งยวดกว่าคนทั่วไป ไม้จันแม้แห้งยังไม่สิ้นกลิ่นหอม อ้อยแม้ถูกหีบยังไม่สิ้นรสหวาน เกลือแม้ถูกสตุ ยังไม่สิ้นรสเค็ม นักสร้างบารมีจะเกิดในชนชั้นไหน ก็ต้องไม่เลิกประพฤติธรรม พอเราประพฤติธรรมรักษาธรรม ธรรมะก็จะตามปกปักรักษาเรา ให้ประสบความสุขและความสำเร็จ ทั้งในภพนี้และในภพหน้ากันนะจ๊ะ สำหรับเรื่องสุวรรณสามผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ สุวรรณสามขณะที่แบกหม้อน้ำกลับอาสม ได้ถูกยิงด้วยลูกศร จึงร้องถามว่าใครยิง ฝ่ายพระเจ้าปีละยักษราชดำริว่า บุรุษนี้แม้จะถูกเรายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ แต่ก็ยังเรียกหาเราด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ พอแล้วก็เสด็จเข้าไปหาสุวรรณสาม ตรัสบอกฐานะของพระองค์ และถามสุวรรณสามว่า เป็นมนุษย์นาคหรือเทวดา เมื่อสดับพระดำรัสของพระราชาแล้ว สุวรรณสามก็รู้ได้ทันทีว่า พระราชากระทำลงไป โดยเหตุที่ไม่รู้ว่าตนเองเป็นมนุษย์ จึงกราบทูลให้ทรงทราบว่า ขอจงทรงพระเจริญเถิดมหาบพิตร ข้าพระองค์เป็นมนุษย์ เป็นบุตรฤาษี ฤาษีบิดาของข้าพระองค์เป็นบุตรของนายพราน ญาติทั้งหลายเรียกข้าพระองค์ว่าสามะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรเถิด ข้าพระองค์กำลังจะตาย เพราะถูกพระองค์ยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ไม่ต่างอะไรกับมฤคะที่ถูกล่าโดยพรานป่า ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ว่า เมื่อพระองค์ยิงข้าพระองค์แล้ว ยายจึงซ่อนพระองค์อยู่ เสือเหลืองถูกฆ่าเพราะหนัง ช้างถูกฆ่าเพราะงา แล้วข้าพระองค์เราเป็นผู้ควรถูกยิงด้วยเหตุอะไร พระราชาสดับคำของสุวรรณสามแล้ว ก็รู้ว่า คนผู้นี้เป็นมนุษย์ จึงรู้สึกละอายพระทัยยิ่งนัก ไม่อาจตรัสบอกไปตามความเป็นจริงได้ จึงตรัสคำเท็จไปว่า พ่อสามะ เราเองกำลังจะยิงสัตว์ป่าพวกนั้น มันกำลังเข้ามาสู่ระยะลูกศรของเรา แต่พอพวกมันเห็นท่านเท่านั้น พวกมันก็หนี เราจึงโกรธ เพราะความโกรธนั้นเราจึงยิงท่าน สุวรรณสามทูลชี้แจงว่า ข้าแต่พระราชา พระองค์ตรัสอะไร ชื่อว่าฝูงมฤคะที่อาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศนี้ เมื่อเห็นข้าพระองค์แล้วจะหนีไปนั้นเป็นไม่มี จำนวนแต่ข้าพระองค์จำความได้ ฝูงมฤคะในป่าแม้จะดุร้าย แต่ก็ไม่เคยสะดุ้งหวาดกลัวข้าพระองค์เลย นับแต่การที่ข้าพระองค์ยังอยู่ในวัยเด็ก เหล่ามฤคะพวกนั้น แม้จะดุร้ายเพียงใด ก็ไม่เคยคิดทำอันตรายหรือหวาดกลัวข้าพระองค์เลย ข้าแต่พระราชา แม้ฝูงกินนรผู้ขลาดกลัว หลบลี้อยู่ในภูเขา ไม่ได้เห็นข้าพระองค์แล้วก็ไม่เคยสะดุ้งหวาดกลัวเลย พวกเราล้วนมีมิตรภาพต่อกัน เที่ยวเล่นไปในที่ต่างๆด้วยกันทั้งในป่าและภูเขา พอเป็นเช่นนี้ เหล่ามฤคะจะสะดุ้งหวาดกลัวข้าพระองค์ด้วยเหตุอันใด พระราชาได้สดับดังนั้น ก็ทรงอัศจรรย์ในสิ่งที่ได้สดับ นึกชื่นชมว่า ชายหนุ่มผู้นี้ช่างพูดได้ไพเราะ และถูกต้องตามความเป็นจริง แม้เราก็ได้เห็นด้วยตนเองว่า สัตว์ทั้งหลายไม่ได้แสดงการหวาดกลัวต่อชายหนุ่มนี้เลย ทรงเกิดความละอายพระทัยว่า เรายิงพ่อสามะผู้ปราศจากความผิด ก็นับว่าทำกรรมหยาบช้านักแล้ว ยังมากล่าวเท็จกับเธออีก จึงทรงรับสารภาพว่า พ่อสามะ อันที่จริงเนื้อเหล่านั้นเห็นท่านแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลย เรากล่าวคำเท็จกับท่าน เพราะเราถูกความโกรธและความโลภครอบงำ จึงยิงท่านด้วยลูกศร ครั้นตรัสแล้วพระราชาก็ทรงมีดำริว่า พ่อสามะผู้นี้ คงไม่ได้อาศัยอยู่ในป่านี้เพียงลำพังเป็นแน่ เขาคงต้องมีหมู่ญาติมิตร และญาติพี่น้องเขาอยู่ที่ไหนกันหนอ เราจะลองถามเขาดู จึงตรัสถามอีกว่า พ่อสามะ ท่านมาจากไหน ใครใช้ท่านมาตักน้ำล่ะ สมณสามได้กลั้นทุกขเวทนาเป็นอันมากเอาไว้ บ้วนโลหิตที่ไหลทะลักออกจากปาก ลมหายใจเริ่มโรยรินลงไปทุกขณะ สุวรรณสามตั้งสติมั่น แล้วกล่าวว่า ข้าแต่มหาราช บิดามารดาข้าพระองค์ตาบอด ข้าพระองค์เลี้ยงดูท่านอยู่ในป่าใหญ่ ข้าพระองค์มาตักน้ำดื่มในที่นี้ก็เพื่อท่านทั้งสอง เมื่อเอ่ยถึงบิดามารดาแล้ว ความเศร้าโศกก็พลันท่วมใจของสุวรรณสามทันที เพราะรู้ว่าตนเอง คงไม่รอดพ้นจากความตาย และคงไม่ได้กลับไปหาท่านทั้งสองอีกแล้ว จึงพร่ำรำพันถึงบุพการีทั้งสอง ประหนึ่งหัวใจจะแตกสลายว่า เวลานี้อาหารของบิดามารดานั้นยังพอมีอยู่ เพียงพอที่จะให้ท่านทั้งสอง ดำรงชีวิตอยู่ได้อีกหกวัน แต่ท่านทั้งสองนั้นตาบอดทั้งสองข้าง ข้าพระองค์เกรงว่า ท่านจะตายเสียก่อนเพราะไม่ได้ดื่มน้ำ ข้าแต่มหาราช ความทุกข์ที่ถูกศรอาบยาพิษ แทงทะลุร่างกายแม้จะมีมาก แต่ก็เป็นเพียงความทุกข์กายที่ข้าพระองค์อดกลั้นได้ แต่ความทุกข์จะเกิดจากการไม่ได้ปรนนิบัติ ดูแลบิดามารดาทั้งสองอีกนั้น นับว่าเป็นความทุกข์ทรมานใจยิ่งกว่าทุกข์เพราะถูกยิงเสียอีก พระราชาครั้นทราบว่า สุวรรณสามเป็นผู้ประพฤติธรรม บำรุงบิดามารดา จึงทรงรู้สึกสลดพระทัยอย่างยิ่ง เพราะได้ประทุษร้ายผู้ประพฤติธรรม จึงทรงหาทางที่จะไถ่โทษสุวรรณสาม ส่วนพระองค์จะขอไถ่โทษโดยวิธีการใดนั้น ก็มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ให้ลูกทุกคน หมั่นประพฤติธรรม อย่าได้ประมาทในชีวิต ให้หมั่นให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา เพื่อชีวิตเราจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ